แล้วเหรอ
เอ้า ถ่ายตอนไหนเหรอ ยิงขนมอยู่เลย
นานแล้ว
อ้าวก็อ้าวก็เริ่มเลยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในการ Tei to see you นะครับ ตอนนี้เราจะไปซื้อสเก็ตบอร์ดให้พี่ที่ อยากเล่นสุดๆเลยตอนนี้
อ๋ออยากได้
อยากได้มากเลย อืม อร่อย ไปเจอที่ฟิวเจอร์เลยนะครับ ก่อนเข้าห้างเราสแกนเช็คอินก่อนนะครับเพราะว่าจะได้ อืมจะได้เข้าห้างได้ เรารีบเข้าไปในห้างผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ
แล้วเราก็มา
เราก็มาถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้ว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 นะนะนะครับครับครับผม แล้วก็ แล้วก็มาถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนะครับผม แล้วก็ระหว่างรอคุณแม่เรานะครับผมก็แวะดูของนิดนึงนะครับ ไปกันเลยครับ
เรามาถึงหน้าร้านสเก็ตบอร์ดแล้วนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แผ่นสเก็ตบอร์ดก็โอเคนะครับ มีลายสวยๆเพียบเลยครับ ร้านนี้อยู่ชั้นสามนะครับร้านนี้ชื่อว่า SWITCH สเก็ตบอร์ดนะครับ เราสามารถเลือกลายบอร์ดลายกระดาษทรายเองตามใจชอบได้เลย เรามาดูกันนะครับอาเฮียเลือกลายแบบไหนจะสวยจะจ้าบขนาดไหนนะครับ ดูแผ่นรอบๆร้านแล้วตาลายมากเลยครับ
เราก็มาถึงร้าน SWITCH สเก็ตบอร์ดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วครับผม ตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ
บอสตันจะเลือกลายไหนครับ
เลือกแล้วอยู่นู่นครับ เลือกแล้วไปดูประกอบกันครับ
หนัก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 มากเลยหนัก
อันนี้จะขโมยแล้วเนี่ยอันนี้จะขโมยแล้วเนี่ย
หนัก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 นะหนักเนี่ย เฮ้ย ไหนลองเทียบหน่อย
อุปกรณ์ทุกอย่างแยกชิ้นกันหมดเลยนะครับ
พอดีเลย พอดีเลยแต่ต้องตัด
อุปกรณ์ฐานล้อและล้อรอประกอบอยู่ครับ
เล่นเลย
เริ่มติดกระดาษทรายที่แผ่นนะครับ
นั่งดูวิธี มันมีเปลี่ยน
ไปเล่นเหรอ เออดีแบ่งกันเล่น เอาคนละอันกันเลย ตอนนี้ก็กำลังรีดกระดาษทรายให้เข้ากับบอร์ดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้กระดาษทรายขับขอบเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ขัดขอบรอบบอร์ดให้เรียบร้อยกระดาษทรายจะไม่หลุด ขัดเคลือบเงาขอบนะครับ เจาะกระดาษทรายประกอบฐานล้อครับ
พี่เจ้าของร้าน ฝั่งเอเชียมาก่อน อยู่อันนี้แถวบ้านพี่อยู่แถวไหนครับผม ธรรมศาสตร์เลยฮะ ใช่ มันเป็น park ที่ดีที่สุดแล้วเมื่อวานน้องเขาก็เพิ่งไปเล่นมา
ปาที่ธรรมศาสตร์บ้าน ที่ ที่พี่เขาเหรอ
อันนั้นยังสดไหมเนี่ย
ถามพี่ที่พี่เขาเล่นเก่งๆพี่เขาใช้ตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย
<laughs>
ถามขนาดนี้
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่คนที่เล่นเก่งแล้วกับคนเล่นหัดเล่นอ่ะใช้ของเหมือนกันครับมันอยู่ที่ว่าเราเลือกของซะมากกว่า ผมมาเคยเลือกของแบบ setup หนึ่งอ่ะไปจบที่แปดพันผมก็เคย
ที่ลีลาใช่ไหม
มัน ที่จริงใช้ของแพงมันมันก็ยังไม่จำเป็นว่าแบบเราต้องเล่นเก่งนะฮะคือแบบมันแค่แบบความชอบความสวยงามอะไรเงี้ยฮะ
ที่งบประมาณด้วย
บางทีก็อาจจะ
แล้วปกติเขาเขาเปลี่ยนล้อกันนะครับ หมายถึงว่าพวกลูกปืนอะไรอย่างเงี้ย
ล้อ ผมอ่ะจะเปลี่ยนแต่ ลูกปืนนะครับถ้ามันแตกอันนี้เปลี่ยนหรือไม่ถ้ามันฝืดอย่างเงี้ยก็ควรเปลี่ยนเพราะมันจะทำให้ล้อไม่หมุน
อืม เป็นเป็นกรณีเดียวที่ต้องเปลี่ยน
ใช่ฮะถ้าเกิดมันมันเสียหายจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบมันยังดีอยู่อ่ะเราจะเปลี่ยนมันนี้มันก็แบบเหมือนความชอบเราอะฮะมัน อันนี้มันพูดตายตัวไม่ได้เลยว่าแบบ
เรียกว่ามันตกอยู่ตัวเอง
จะเปลี่ยนเพราะเมื่อมันจะมันพังจริงๆ setup นี้เล่นดีๆเซตดีๆจะไปแข่งได้นะฮะ
วันนี้เราก็ได้สเก็ตบอร์ดมาแล้วครับผมที่ร้าน SWITCH สเก็ตบอร์ด จากฟิวเจอร์พาร์คผมก็
ไป
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ สวัสดีครับ Good luck.